ใช้แชมพูใช่ไหมคะแชมพูน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลก็จะมีสีแฝงเห็นไหมคะมันมีสีแฝงไม่ใช่ทำง่ายนะคะเนี่ยเรามองอุ้ยสีสว่างอยู่แล้วแต่จริงๆมีสีน้ำตาลแฝงอยู่ในเส้นผมค่ะ ว่าผมแบบนี้ถ้าเราทำแบบง่ายๆทำเป็น ombre ได้นะคะทำเป็น ombre อ่าเข้มกลางอ่อนแต่ถ้าเกิดเราอยากให้สีทำเป็นไฮไลท์ ถ้าทำเป็นไฮไลท์น้องก็จะเข้าใจคำว่า คืนเม็ดสีผมก็จะเหมือนโจทย์อย่างวันนี้ค่ะที่คำว่าคืนเม็ดสีผมเราจะต้องทำสีนะคะให้มีความ เสมอกันสม่ำเสมอกันแล้วเราก็ทำไฮไลท์ไปด้วย ตรงไฮไลท์ก็จะมีความโดดเด่นอ่าลูกค้าเดินเข้ามานะคะโอ้ผมสว่าง สว่างเกือบอะนี่นะคะเกือบถึงโคนเลยแต่ลูกค้าทำไฮไลท์จะทำไฮไลท์ได้ยังไงคะ สว่างทั้งศีรษะมันจะมีความเด่นหมดทั้งศีรษะ ถ้าเราเจาะไฮไลท์ไปปุ๊บ ความความสว่างเขาก็จะไม่ไม่มากกว่ากันนะคะ ก็จะไม่เด่นเราก็จะต้องมีการคืนเม็ดสีผมเพราะฉะนั้นอยากถามเพื่อนๆว่าอยากดู ombre หรือคืนเม็ดสีผมแบบไฮไลท์อ่า
อ่ะ
เอาดูเป็น ombre เหรอคะ
ใครอยากดู ombre ยกมือครับ
ถ้า ombre ก็คือโคนเข้ม
ปลายสว่าง
อ่ากลางปลายสว่างแต่ถ้าคืนเม็ดสีผม
ใครอยากดูการคืนเม็ดสีผม
คืนเม็ดสีผมก็คือเราจะคืนให้สม่ำเสมอแล้วก็มีการเจาะไฮไลท์ เป็นอ่าริ้วๆเราจะได้ สองแบบจะเอาแบบไหนอ่ะ ombre นี่คือง่ายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าโคนเข้ม เราก็อ่า ฟอกเพิ่มยกระดับพื้นผมเพิ่มขึ้นให้สว่างขึ้นแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ใส่ใส่สีเข้มกลางอ่อน แต่ถ้าคืนเม็ดสีผมนี่
แล้ววัน
จะเป็นงานที่อ่าลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไงให้คืนเม็ดสีผมให้ทึบลงแล้วเราก็เจาะไฮไลท์ให้เด่นขึ้น มีสองอย่างให้เลือกค่ะเพราะว่าเรามีนางแบบทำได้แค่คนเดียวค่ะ
สรุปแล้วอาจารย์
อ่า อยากได้แบบไหน
ใครอยากดู ombre ยกมือครับ
เพราะมันได้ทั้งสองแบบ
ใครอยากดู
อ่า
ombre ยกมือ
อ่า
ใครอยากดูการคืนเม็ดสีผมครับ
อ่า
เอาไปเสร็จ
อ่า
อาจารย์ตัดสินใจเองเลยพอๆกัน
อ่า ให้ตัดสินใจเองใช่ไหม อยากดู ombre อ่า ombre ombre ก็ง่ายดีอ่ะง่ายสำหรับอาจารย์อ่ะ
ง่าย